เบื้องหลังหนังดี MonoOriginal วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ ซึ่งคิวในการถ่ายทำในวันนี้นั้น เป็นฉากที่คุณชายเบสซี่จะต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล โดยผู้รับบทแบกหามในวันนี้ก็คือ คุณสมชายและพี่ชาคริตแย้มนาม ซึ่งก็ต้องบอกก่อนละครับว่าการถ่ายทำหนังถ่ายทำละคร แน่นอนมันก็ต้องถ่ายรับกว้าง รับแคบพลิกหน้าพลิกหลังกลับไปกลับมา คุณสมชายของเราก็ต้องแบกพี่ตีเข้าๆออกๆอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะได้ภาพที่ผู้กำกับต้องการ ซึ่งน้ำหนักของพี่ตีเนี่ยก็มี หกสิบ โลอัพอย่างแน่นอน ดูจากทรงแล้วคุณสมชายของเราเนี่ยคงจะเหนื่อยน่าดูแหละครับ เป็นดารามันก็ไม่ได้สบายนะครับ ใช่ไหมครับ คุณสมชาย
ทำไมเล่นเหนื่อยต้องเหมือนเลยอ่ะ
โอ้โห
มาหนัก
ไม่นี่มึงยังเกรงใจเอาเหล็กเอาเหล็กแป๊บถ้ามึงเอาเหล็กตันมานี่กูฮาเลยนะ
ผมพยายามทำตัวเบานะพี่
ผมพยายามทำตัวเบามึงทำยังไงวะกั้นหายใจเนี่ย